ครับสวัสดีครับทุกๆคน พอดีพ่อไปข้างนอกมาเนี่ย แม่มันไม่อยู่ไอ้ถุงเงินเนี่ย ที่ลูกมันอยู่เนี่ย แม่มันไปไหนเนี่ยถุงเงินด้วย เนี่ย หลานน้อยเหลือตัวเล็กอยู่ตัวเดียวอีกตัวไปไหนเนี่ย ไหนพ่อดูซิ ตาดูซิ โอ้ ดูสิครับทุกๆคน แม่มันทิ้งไว้นี่ตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย เกาะแน่นเลย เป็นหมาน้อยเนี่ย โอ้เกาะมือตาแน่นเลย ลูกหมาเอ้ย ดูสิดูสิขึ้นมาไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาลูก ไต่ขึ้นมาแล้วไต่ขึ้นมาแล้ว โอ้เกาะแน่นเหมือนกันนะเนี่ย เกาะแน่นเหมือนกันนะเนี่ยเรา เกาะแน่นเหมือนกันนะเนี่ยเราเกาะแน่นเหมือนกันนะ ดูดิครับดูดิครับ หลานน้อยเหลืออยู่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแม่มันเอาไปนะเนี่ย